สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
นายวราวุฒิศิลปอาชา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ หรือพม.เปิดเผยว่าในช่วงเทศกาลปีใหม่ ทางกระทรวงจะมีของขวัญปีใหม่ให้ประชาชนทั้งหมด โดยมีรายละเอียดดังนี้ หนึ่ง สำนักงานธนานุเคราะห์ฟรีดอกเบี้ย สำหรับผู้ที่จำนำไม่เกิน ห้าพัน บาท ในเดือนมกราคมถึงเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน สี่สิบสี่ สาขาทั่วประเทศ สอง อบรมถ่ายทอดความรู้ทางการเงินและอาชีพ จำนวน สองพันสองร้อย คน สาม เรียนฟรี มีโอกาสสร้างงานสร้างรายได้ ให้เยาวสตรี สตรี และผู้ประสบปัญหาทางสังคม ผ่านการเสริมทักษะทางอาชีพกว่า ยี่สิบ หลักสูตร โดยมุ่งเป้าฝึกอบรม สองหมื่น คนทั่วประเทศ สี่ การเข้าถึงสิทธิครอบครัวเด็กแรกเกิดอย่างมีคุณภาพ ค้นหาเด็กตกหล่น เร่งรัดการลงทะเบียนรับสิทธิเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิด สามแสนแปดหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ด คน ห้า พัฒนาต้นแบบสถานพัฒนาเด็กเล็กทั่วประเทศ หก ปรับสภาพที่อยู่อาศัยเพื่อคนทุกวัย หนึ่งแสน ครัวเรือน เจ็ด สนับสนุนการบริบาลและคุ้มครองสิทธิผู้สูงอายุ ผ่านกลไกศูนย์บริบาลผู้สูงอายุ เก้า จังหวัด สิบสี่ พื้นที่ แปด โครงการสนับสนุนครอบครัวอุปถัมภ์ผู้สูงอายุ จำนวน หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ด ครอบครัว เก้า ตั้งศูนย์เร่งรัดจัดการสวัสดิภาพประชาชนหรือสรส ให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในพื้นที่ เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด เร่งรัดจัดการเพื่อสวัสดิภาพประชาชนที่ประสบเหตุวิกฤตทางสังคมมากกว่า สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครอบครัว สิบ มุ่งสร้างรายได้ให้แก่สมาชิกนิคมสร้างตนเอง สี่สิบสาม แห่ง และราษฎรบนพื้นที่สูง สิบหก แห่ง รวม สี่พันสองร้อยห้าสิบ ครอบครัว ผ่านกลไกการพัฒนาในพื้นที่ภายใต้แนวคิด บี ซี จี โมเดล มุ่งสร้างรายได้ เจ็ดสิบเก้าจุดแปด ล้านบาท สิบเอ็ด สร้างโอกาสพัฒนาศักยภาพคนพิการ พัฒนาหลักสูตรอาชีพ สาม หลักสูตร ส่งเสริมครอบครัวอุปการะให้แก่คนพิการที่ไม่มีผู้ดูแลในชุมชน สี่ร้อย ครอบครัว พัฒนาระบบบริการเบ็ดเสร็จ หรือ One Stop Service ในการออกบัตรประจำตัวคนพิการรายใหม่ ห้าหมื่น คน ซึ่งทั้งหมดกำลังทำแผนอยู่ จะนำเข้าที่ประชุมครม.เพื่อรับทราบภายในเดือนธันวาคม คาดว่าจะเสร็จทันในช่วงเทศกาลปีใหม่